สวัสดีครับ วิธีการนำเอารูปภาพมาทำเป็น วิดีโอนะฮะด้วย เว็บไซต์ของ เอ ไอ นะฮะ ก็วันนี้นะครับมีเว็บไซต์ เอ ไอ เว็บไซต์หนึ่งที่มีประโยชน์มากเลยสำหรับใครที่อยากทำคอนเทนต์โดยที่ไม่อยากถ่ายวิดีโอนะครับ เราใช้รูปนะครับของเรารูปภาพที่เราถ่ายหรือ รูปภาพที่นะฮะในเว็บไซต์กำหนดมาให้นะครับเป็นตัวอย่างเนี่ย เราสามารถหยิบยกมาทำเป็น วิดีโอคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ซึ่งหลักการทำงานง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นนะฮะเราเข้าไป ที่ Google นะครับ แล้วค้นหาคำว่า ดี ดอท ไอ ดี ดอท คอม นะฮะก็คือตรงนี้เป็นชื่อเว็บไซต์เขา แล้วทีเนี้ยเราก็เปิดเข้ามาครับใน Google มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่คือหน้าตาของเว็บไซต์ อันนี้คือผมทำผ่าน ตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ วิธีการจะใช้งานได้เราจะต้อง เปลี่ยนนะครับให้เขาอยู่ในโหมดของเดสก์ท็อปก่อนนะครับ เพื่อที่ทำให้ มันเป็นการเปรียบเสมือนการทำงานบนคอมพิวเตอร์ พี ซี เพราะว่าเขาจะทำงานบน คอมพิวเตอร์ พี ซี ได้เท่านั้น เราก็แค่เปลี่ยนนะครับโหมดการแสดงผลนะฮะเป็นระบบ เดสก์ท็อปแค่นั้นเอง วิธีการนะครับก็ให้เรามาที่ ตรงนี้นะครับสามจุดตรงนี้นะฮะ แล้วเลือกคำว่า เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับกดตรงนี้ครับ เขาก็จะแสดงนะฮะ เวอร์ชันที่เป็นเดสก์ท็อปซึ่งมันจะมีรายละเอียดเยอะนะครับ จากนั้นนะฮะเราก็ทำการ เข้าไปใช้งานได้เลย หลักการง่ายๆครับวิธีการใช้งานครับ มันจะมีรายละเอียดเยอะนะฮะเราก็สังเกตปุ่มนี้ครับเนี่ยปุ่มนี้ฮะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ เขาจะบอกว่า create free เอ ไอ video ฮะเราก็แตะเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะฮะ มันก็จะเข้าสู่ ขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ ซึ่งผมได้ล็อกอินแล้วนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่นะครับที่ยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ ก็ง่ายๆครับ เขาจะขึ้นมาให้เราใส่ username กับ password นะครับ จากนั้น เขาก็จะมีฟังก์ชันให้เราล็อกอินอีกนะครับ เราสามารถล็อกอินด้วย Gmail ได้เลยครับ ข้างล่างมันจะมีคำว่า อื่นๆนะครับ แล้วล็อกอินด้วยอื่นๆเรากดคำว่า Gmail ครับ แค่นั้นเองครับ เป็นการสมัครใช้งานง่ายๆนะฮะ จากนั้นเขาก็จะโหลดนะครับหน้าตานี้ขึ้นมา อันนี้ผม เข้ามาทำทดลองทำดูแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่ผมใช้อีเมลนี้ในการล็อกอินเข้ามาทำนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะฮะเราเข้าสู่หน้าหน้าจอนี้แล้ว เราก็มาดูรายละเอียดตรงนี้ครับ ผมซูมขึ้นมาให้ดูให้เห็นนะครับ ตรงนี้มันจะมีคำว่า create video ครับ กับ video library ครับเนี่ยเราเราสนใจตรงนี้ดีกว่านะฮะ อย่างอื่นถ้าอยากดูนะครับ เข้ามาดูตรงนี้ได้นะฮะรายละเอียดนะครับ แต่ทีเนี้ยเราเพื่อการสอนทำให้มันไปอย่างรวดเร็วนะฮะเรามาทำกันเลยครับ เรากดคำว่า create video นะครับ เดี๋ยวผมทำหน้าจอให้เล็กลงเพื่อให้เห็น หน้าจอรวมนะครับ กดปุ๊บนะฮะ เขาก็จะขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ รูปภาพนะฮะ รูปภาพที่ผมนำเข้ามานะครับ ที่จะมาทำนะครับทีนี้ผมจะทำใหม่นะครับ เรามาดูด้านล่างก่อนครับ ตรงนี้นะฮะ จะมี การให้เรานะฮะ add รูปภาพใหม่เข้ามาได้นะครับ เครื่องหมายบวกแล้วก็ add นะฮะ add รูปภาพใหม่เข้ามานะครับ เป็นไฟล์ JPEG ก็ได้นะครับ เป็นไฟล์ พี เอ็น จี ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าหาก เราไม่มีรูปภาพเราไม่อยากโชว์ตัวเราครับ เราอยากใช้รูปภาพตรงนี้ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ มีมีให้เราเลือกเยอะเลยนะฮะ โอเคนะครับ ในที่นี้ผมจะ นำวิธีการ add รูปเข้ามาครับ ผมจะใช้รูปนี้นะครับ add เข้ามาก่อน เลือกแล้วก็เสร็จสิ้นครับ เราก็จะได้รูปใหม่เข้ามาแล้วนะฮะ รูปใหม่ที่เข้ามาก็จะโชว์อยู่ตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้นะครับ คือขนาดรูปนะครับที่เรา add เข้ามาเนี่ย เราสามารถ add มาได้ทุกขนาดเลยนะ แต่ในที่นี้ผมต้องการที่จะนำเอาวิดีโอเนี่ยนะครับไป เผยแพร่นะครับบนช่องทางของ TikTok นะครับ หรือเป็นแพลตฟอร์มที่ Reel นะฮะ ซึ่ง Reel เนี่ยจะใช้สเกลของหน้าจอก็คือ เก้าต่อสิบหก นะครับ ก็จะเป็นวิดีโอแนวตั้ง ซึ่งตรงนี้ก็เอาไปใช้งานได้ทั้ง ไลน์นะครับ ไลน์ก็จะเป็น ไลน์ Boom นะครับ แล้วก็ YouTube ก็จะเป็น YouTube Short ก็ได้ แล้วก็ TikTok นะครับ และแม้กระทั่ง ไอ จี นะฮะ Facebook Reel โอเคได้เลย เป็นขนาดนี้พอดีนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาดูอีกนะครับว่า สิ่งที่เราต้องการให้ เอ ไอ พูดนั้นนะครับ ให้เขาพูดเป็นภาษาอะไร เราต้องมาเลือกภาษาทุกครั้งนะครับ เลือกภาษาครับ เราก็แตะเข้าไปฮะ เขา ค่อนข้างที่จะมีภาษาเยอะนะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่า เป็นเว็บไซต์ที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ ภาษานั้นนะครับ เราเลือกดูครับ เดี๋ยวเราจะเลือกหาภาษาไทยนะฮะ อันนี้ภาษาลาวก็มีนะ ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เราจะหา ธงชาติไทยนะครับ ถือว่าเป็นเว็บไซต์หนึ่งนะครับที่ มีภาษาให้เราเลือกในการสร้างวิดีโอนะฮะได้เยอะมากเลย โอเคครับ เจอแล้วครับ เราก็เลือกนะครับเป็น อ่า language ก็คือภาษานะฮะ จากนั้นก็คือ voice ก็คือเสียงนะครับ เราจะเลือกเป็นแบบไหน จะมีอยู่สาม step นะครับ ก็คือเสียงเนี่ยก็จะมี อันนี้คือเสียงผู้หญิงนะครับ อืม ถ้าจะผู้ชายก็จะมีนะฮะ นิวัฒน์ตรงนี้นะครับ เราเราเลือกเป็นเสียงผู้ชายนะ นะฮะ โอเคครับ พอเราเลือกเสียงนะครับ เลือกภาษาแล้วเลือกเสียงแล้วจะให้เสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายนะครับ ซึ่งสไตล์ของเสียงจะมีอยู่สามสไตล์แค่นั้นเองนะฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะ แล้วก็เอาเฉพาะเลือกของเพศแล้วกันว่าจะเลือกเป็นเพศหญิงเพศชายส่วนสไตล์นั้น เราเอาไว้ทีหลังแล้วกันนะครับ จากนั้นตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เขาจะมีสคริปต์ให้เราครับ สคริปต์ก็คือสิ่งที่เราต้องการให้ เอ ไอ เขาพูดนะครับ สร้างเป็นวิดีโอ เราก็เอาสคริปต์มาวางเลยครับ เราจัดวางเตรียมสคริปต์นะครับ ให้มันมีช่องไฟในการพูดที่เหมาะสมนะครับ ไม่ช้าเกินไปไม่เร็วเกินไป แล้วก็การสะกดนะครับ ให้มันถูกนะครับ พยายามเช็คให้แม่นนะฮะ โอเคครับ พอเราวางสคริปต์เสร็จนะครับ พอเราวางสคริปต์เสร็จนะฮะ โอเค เราจะเห็นว่ามุมนี้นะครับ มุมจอทางด้านบนตรงนี้ฮะ มุมจอทางด้านบนขวานะครับ มันจะเป็นสีรุ้งๆนะฮะ แล้วมันเป็น เจนนะครับ เป็นวิดีโอเลยครับ แตะปุ๊บนะฮะ โอเค ผมแตะแล้วนะ จากนั้นเขาก็จะทำการประมวลผลนะครับ ประมวลผลแป๊บหนึ่ง เมื่อประมวลผลเสร็จนะครับ เมื่อประมวลผลเสร็จนะ สังเกตนะครับ เนี่ย อ่า ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ upgrade now ก็คือแสดงว่าข้อความนะครับที่เราเอามาใส่หรือว่าสคริปต์ที่เราเอามาใส่นะครับ มันมีความยาวเกินนะฮะ มันมีความยาวเกิน เกินที่จะเป็นเวอร์ชั่นฟรี เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปอัปเกรดนะครับ เพื่อที่จะให้มันสามารถพูดได้ยาวขึ้น ซึ่งตรงนี้นะครับ มันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายนะฮะ ก็ของฟรีไม่มีในโลกครับ แต่ถ้าหากเราอยากจะได้ใช้ของฟรี เราก็ต้องนะฮะไปลบข้อความออกให้มันสั้นลงนะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมจะเข้าไปลบออกนะ เดี๋ยวผมยกเลิกตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ะ คือตรงนี้ข้อความนี้มันยาวเกินไป ผมก็ลบออกครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะว่า อ่า ถ้างั้นลบข้อที่สี่ออกนะครับ ตรงนี้ ลบออกดีกว่า โอเคนะฮะ คือถ้ามันยาวเกินนะครับ เราก็ลบออกฮะ เราพยายามกำหนดให้มันอยู่ในความยาวที่ไม่เกิน limit ที่เขาให้ใช้ฟรีนะครับ จากนั้นเราลงมา gen ใหม่ครับ กดตรงนี้นะครับ รอดูการประมวลผลของเขาฮะ อ่ะ โอเคนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าอะไร ยังเป็นยังยาวอยู่นะฮะ upgrade now คือมันเกิน เกินที่วิดีโอเขาต้องการนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองลบออกอีกก่อนนะฮะ ลบออกก่อน มันก็ไม่ยาวนะ เดี๋ยวนะ ลบพวกนี้ออก ปกติครั้งแรกทำได้นะครับ ความยาวเท่านี้นะ แต่ไม่รู้ว่าทำอะไร โอเคครับ ลองเจนใหม่นะฮะ ลองเจนใหม่นะฮะ ปุ๊บ อ่า รอ จะได้ไหม โอเคนะครับ เนี่ย ถ้ามันได้นะครับ มันจะบอกว่าขึ้นแบบนี้นะฮะ คือมันจะไม่ให้เราอัพโหลด มันจะบอกว่าอยู่ที่เนี้ยห้าเครดิตเนาะ เครดิตนี่ก็คือหมายถึงว่าเครดิตที่เราเอาไปแลกในการดาวน์โหลดในการสร้างวิดีโอนะครับ โอเคได้แล้วครับ ประมาณนี้เนาะ เราก็ไปดูนะฮะ ให้มันสร้างเลยครับ กดปุ๊บ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ เขาก็จะสร้างวิดีโอ โดยเอาเทคหรือข้อความหรือสคริปต์ของเรานะครับ ไปผนวกกับรูปภาพให้ปากมันขยับ คือในแอปนี้นะครับ มันจะดีที่ว่ามันไม่ใช่แค่ปากขยับ มันมีการปรับอิริยาบถของใบหน้าแล้วก็ของการหลับตาด้วย ซึ่งตรงนี้ มันถามว่ามันเสมือนจริงไหม มันยังไม่เสมือนจริงนะ มันคือ เอ ไอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการสื่อสารก็คือเนื้อหาเท่านั้นครับ เราจะไปคิดว่าเฮ้ย มันไม่เหมือนกับมนุษย์เลยนะครับ แน่นอนครับ เพราะว่ามันไม่ใช่มนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง มันคือ คือสิ่งที่คอมพิวเตอร์นะครับสร้างมันขึ้น เพื่อให้ มันทำงานได้แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแล้วเรามา พรีวิวดูนะครับ เปิดดูเราเปิดดูนะฮะ โอเค เขาก็จะดาวน์โหลดขึ้นมานะครับว่า เมื่อเจนเสร็จแล้วนะ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ
เอ็กซ์ สามสิบเก้า ผลิตภัณฑ์แรกของโลกคืนความสมดุลให้ร่างกาย
เห็นไหมครับเนี่ย
เอ็กซ์ สามสิบเก้า เป็นผลิตภัณฑ์
โอเคเดี๋ยวผมขยับให้ดูเต็มจอ
ที่ได้รับการจดทะเบียนเป็นเครื่องมือแพทย์
เนี่ย สิ่งที่เขาทำนะครับ มันก็เห็นไหม
ประเภทชีวโมเลกุล ในสหรัฐอเมริกาถูกคิดค้นขึ้นด้วยนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำ
มันจะเป็นการขยับปากแล้วก็ขยับใบหน้าของเราแล้วก็มีตามีอะไรด้วย
โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูง
ซึ่ง
ใช้วัสดุเป็นแผ่นผลึกนาโนคริสตัลผนวกกับคลื่นความร้อนในร่างกายมนุษย์กระตุ้นให้ผลิตสคอปเปอร์เปตไปในร่างกายให้มากขึ้น
มันก็โอเคในในระดับหนึ่งสำหรับผมนะแต่บางคนบอกว่าเฮ้ย เหมือน มันไม่อ่อนโยนมันไม่ soft มันเป็นแข็งๆยังไงไม่รู้อย่างเงี้ยแต่ที่จริงแล้วนะครับ
และช่วยกระตุ้นการเกิดสเต็มเซลล์ ในร่างกายมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย
มันก็ขึ้นอยู่กับ
ช่วยในการป้องกันและซ่อมแซมร่างกายให้กลับคืนสภาพดังเดิม
ภาษาที่เราเลือกก็คือ รูปแบบของภาษารูปแบบของระดับการสื่อสารหรือ
ผนวกกับศาสตร์การฝังเข็มของชาวจีนโบราณที่มีมานานกว่าหกพันปีที่ใช้วิธีรักษาโรคด้วยการกดจุดที่สำคัญบนร่างกาย
ลักษณะนะครับที่เราเลือกตอนนี้มันมีแค่สามแค่นั้นเองนะครับ อันนี้เป็นผู้ชายมันก็เลยออกจะแข็งๆหน่อย นะฮะในอนาคตเขาอาจจะมี
ผลิตภัณฑ์มีผลงานวิจัยรองรับมากกว่า
เวอร์ชันที่มัน soft กว่านี้นะฮะ
หนึ่งร้อย ฉบับใช้เวลาในการพัฒนามากกว่ายี่สิบปีและเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก
ก็ไม่เป็นไรเราใช้เวอร์ชันนี้ก่อนเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ เมื่อเราต้องการใช้นะครับเราก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ
ประโยชน์ของแผ่นแปะ เอ็กซ์สามสิบเก้า
ซึ่งตรงนี้
หนึ่ง ช่วยกระตุ้นสเต็ม
เราก็ดาวน์โหลดไปใช้นะครับ
เซลล์
ส่วนใครที่นะฮะ
สเต็มเซลล์ที่มีในตัวเรา
ไม่อยากดาวน์โหลดก็สามารถใช้วิธีแคปหน้าจอได้นะ
แผ่นแปะเอ็กซ์สามสิบเก้าช่วยยกระดับเปปไทด์ที่ไปกระตุ้นเซลล์ต้นกำเนิด
เพราะว่าการแคปหน้าจอเนี่ยนะฮะมันก็จะประหยัด
ซึ่งได้ผลลัพธ์และประโยชน์ที่น่าทึ่งมาก
คือเราไม่ต้องจ่าย เขาเรียกว่าอะไร จ่ายค่า จ่ายค่าแนนในการแลกในการในการดาวน์โหลดเนี่ยนะฮะ ซึ่งปกติผมก็ใช้วิธีการแคปหน้าจอเอานะ มันจะง่ายกว่านะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนแล้วกันว่าจะใช้วิธีไหนเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ